อันติดภารกิจงานด่วน <laughs> เลยว่าจะโทรหาปู่ตั้งแต่วันอันนั้นแล้วก็บ่ได้โทรหาค่ะ
อืม
อ่าปู่
นะ
ไอ้ดันสิรบกวนตัวเลขในได้งวดนี่
เออรบกวนแล้ว
ค่ะ
มัน
ได้แล้วบ่ค่ะปู่ตัวเลข
ได้อยู่ได้แล้ว
เดี๋ยวเด้อเขียนก่อน
นะ
ให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภได้หมานนำแน่เนาะปู่เนาะ
เออ
สิบหกมิถุนายน หกหกเนาะ ปู่กูแก้ว ปู่กูแก้ว ค่ะปู่ เข้าเรื่องแล้วเนาะปู่เนาะ
มาวิ่ง เอออ่าวิ่งบนล่าง
วิ่งค่ะ
หกกับเก้า
หกกับเก้าค่ะ
แมน
ค่ะปู่
เก่งเก่งหกเด้อ
เก่งหกวงกลมหกเนาะปู่เนาะ
แมน
วงกลมหกค่ะ
จะสามตัวเก้าหกสี่
สามตัวเก้า หกสี่ค่ะ
แมนหกสี่
เดี๋ยวเด้อสามตัวเก้าหกสี่แล้วก็ยังอีกค่ะปู่
หกสี่
อ๋อก็หกสี่ค่ะ
เก้าสี่
เก้าสี่
แมน
ค่ะ
หกหนึ่งเก้าหนึ่ง
แล้วก็ หกหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าเก้าหนึ่งค่ะ
แมน
อันนี้อันนี้
เก้าหก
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 ค่ะ เก้าหกค่ะ
ตัวกันมันหกสามเด้อตัวกันมันกันล่างตัวกัน
กันกันข้างล่างเหรอครับปู่
แม่นแม่นกันข้างล่างหกสาม
กันล่าง กันล่าง หกสามค่ะ
เลขสามตัวอีกคู่หนึ่งหกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่งบ่ปู่
แม่น
หก หกหนึ่งค่ะ
นั่นล่ะ เก่งอะไรวงกลมหกหนึ่งกับหกหกหนึ่งเลขสามตัวเก้าสี่
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อปู่ เดี๋ยวเด้อค่ะปู่อันนั้นวงกลมอันใดก่อนค่ะ
เลขสามตัววงกลมหกหกหนึ่ง
วงกลมหกหกหนึ่งโอ้สิเบิ้ลหน้าบ่วะมันเนาะ สองตัวต่อ
สองตัวสองตัวหกหนึ่ง
หกหนึ่งค่ะ
เก้าสี่
เก้าสี่ค่ะ
แมน
สองตัวบ่ค่ะปู่ให้วงสองตัว
แมน แมนวงกลมสองตัวหกหนึ่งกับเก้าสี่เก่งหกหนึ่งมาละตัว
อืม ค่ะ
สองหกหนึ่ง
อันใด ติงเต็งหกหนึ่งเนาะค่ะปู่เนาะ
แมนแมน
อันนี้สิบนเนาะค่ะปู่ เบิ่งเบิ่งลักษณะ
อืม
จักสิบนสิล่างก็บ่รู้บางเที่ยบอกบนก็สิมาล่างก็ได้เด้เนาะปู่เนาะ
ไม่เอาก็ยังบอกอยู่วิ่งบนล่างหกกับเก้าไง
ค่ะ
เลขสี่คู่หาตัว
เลขวิ่งก็บ่เคยหลุดนี่เนาะปู่เนาะ
เออแต่พอได้อยู่ก็ลองบึงลอง
เลขวิ่ง เข้า เข้าดีคือกันนี่ของปู่
อืม
ปู่กูแก้วเด้อค่ะ
อืม
แต่ว่าเลขเลขล่างนี่กันล่างก็ให้หกสามคู่เดียวเนาะค่ะปู่
แม่คู่เดียวล่ะ
ค่ะ
ของล่างคือ
ค่ะ แต่ว่าอั่นปู่ฝันดีบ่ค่ะ
ฝันมันก็ มันก็ดีอยู่ล่ะแต่ ฝันว่าเขาสิฝันว่าเขาที่ให้ที่ที่เขาบ่บอกเลขหรอก
ฝันว่าจั่งใด ฮะ
ปูโวยวายหลายมันบ่ถือบ่เข้าหลายก็เลยว่าเขาว่าอย่าโวยวายหลายปูเอ้ยที่ให้ถืองวดนี้ไปจนนอด งวดวันที่สามสิบธันวาคมดอกไปกระดิ
โอ้ย ให้ฮอดมื้อนี้ฮอดงวดนี้ก็คือสิบหกมิถุนา จนถึงสามสิบธันวา
แม่ แม่ความฝันเลยละบ่แม่นปูที่กันจริงเอาบ่แม่นปูกันปูอย่างใดความฝันที่มันมีฝันฝันว่าปูคนมีคนเว้านะ
ค่ะ
อืม
โอ้ปู่
แบบนั้นล่ะ
ปู่ก็สิโมโหคือว่าบ่งวดว่างั้นเนาะปู่เนาะ
แม่เลยโอ้ยโวยวายโอ้ยแบบนี้เสียจะได้ว่าเราก็ข้างเราที่เลี้ยวตัวว่าดีกว่า
<laughs> ค่ะ
เจ้าที่จะสร้างผู้เมื่อเทพบุตรเทวดาเลยว่าแบบนี้ก็เลี้ยวละมันทำบ่เลี้ยวแล้ว ญาติโยมบ่มีโชคมีลาภนำว่า
ค่ะ
เลยโวยวายไปแหละจมปากเลยเลย
ปู่จมติ
เออก็เลยฝันแบบ
<laughs> ก็บ่เข้าก็ก็บ่เข้างวดว่างหั้นนึงดอกปู่งวดก่อนก็เข้าอยู่เดะศูนย์สามก็ได้
เออ แม่น ก็ ก็ลองเบิ่งคำว่าเขางวดนี้ติดแม่น ที่เพิ่นว่าดีถ้าพี่กายนี่ก็แปดงวดติดสองงวดบ่ได้มาติดกันนี่ พี่กาย
ค่ะ อ๋อ ปีกายนี่เข้าติดกันแปดงวดบ่ค่ะปู่
แปดงวดติดสองงวดเราติดติดเลย
โอ้ คันเวลาเข้าก็เข้าเข้าคักเข้าแน่อยู่เดะ
บ่เขา เอ่อมันมันบ่เขาเลขคำนวณบ่เขาเลขรูปบัดนี้บ่เขาเลขรูปเขาเลขคำนวณน่ะนะแต่ละงวดน่ะนะ
ค่ะ
ติดกัน
บัดนี้เลขธูปปู่ได้แล้วบ่ค่ะงวดนี้หรือจั่งใดหรือปู่บ่ทันจุด
เลขรูปว่าที่
ค่ะ
เลขรูปว่าที่บ่จุดแล้วจุดนี้
อ๋อ จุดแล้วบ่ค่ะ
บ่บ่บ่จุดแต่มัน บ่สิหลายบ่เข้าหลายเบิ่งว่าเข้าพรรษาก่อน
อ๋อ บ่เข้าเลขธูปบ่เข้าหลายงวดปู่ก็เลยบ่จุดแม่นบ่ค่ะ
หลายหลาย เออเอาเอาอันนี้ลอง ตอนเราฝันมีแบบนี้แล้วก็ลองลองเบิ่งนะ
ว้าย คันเพิ่นว่าสิให้อั่นตั้งไปอีกจนฮอดธันวาก็เข้าพรรษา เข้าพรรษาปีที่แล้วนี่ก็เข้าตลอดเดะเนาะค่ะปู่เนาะ ช่วงเข้าพรรษาก็ได้แม่นบ่ค่ะ
แม่นเขาตลอดแหละวันนี้แหละ
ค่ะ แต่ว่าปู่
ไอ้ช่วงใกล้
จ้ะ
ใกล้พุ่นละใกล้ฮอดเดือนมันปุ่นเขาในเงี้ยแท้ๆก็เดือนเดือนตุลา มันเล็งเขาโอ้ยเขาตัวนั้นหนักเลยล่ะเขาทำเดือนตุลา
อ๋อ ช่วงเดือนตุลาค่ะ
อืม
เร่งเข้าหนักๆเลยค่ะ
เนี่ย
ก็สิบ่ขวบเก่าอีกบ่น้อบัดเนาะ
มันก็นี่แหละว่าคำทำเขาชุดนี้ละเตรียมรถเขาเรื่อยเลยแม่นความเพิ่นเบ้าละ
เพราะว่า
ลองเบิ่งรถครับ
เพิ่นสิให้งวดนี้ก็เนาะปู่เนาะงวดนี้
ว่ากันเถอะ
งวดนี้ก็สิว่าล่ะ เพิ่นว่าสิให้ไปเรื่อยๆก็สิแม่นความเพิ่นน่ะนะเพิ่นก็สิบ่ตั๋วเนาะปู่เนาะ
เนี่ยนี่แหละแม่นโลดป่ะ
งวดนี้
โน่
คักๆติปู่มั่นใจเนาะปู่
ผมนี่แหละเน้นเอารถน้องมันบนละ
ค่ะ
ไปแล้ว
<laughs> แต่ว่าปู่
ที่นี่ละอยู่ห้องนี้ละ
เดี๋ยวเด้อปู่สร้างอิหยังก่อค่ะอยู่วัด
หอรังข้าง
หอระฆัง กับอิหยังค่ะปู่กับหยังก่อฮึ
แม่น มัน หอรังข้างแน่นแน่นางนั่งมือ
อันใดก่อนเนาะค่ะปู่บ่ได้ยินบ่ค่อยได้ยินปานใด
พญานาคพญานาค
อ๋อสร้างพญานาคนำบ่ค่ะ
อืมแม่
พญานาคก็บ่ทันได้แล้วเนาะปู่เนาะ
ยังยังมาแล้วดอก
บ่ทันได้ใส่เศียรอยู่แม่นบ่ค่ะ
ยังยังยัง
ค่ะ เอาเอฟ
เอาเดี๋ยวแล้วร่วมกันละนี่ละที่เหลือใกล้ที่แล้วละ ยังเหลือชั้นล่างอยู่
ก็เลย เหลือแต่จักอ่า เศียรก็บ่ทันได้จักเศียรค่ะปู่พญานาค ฮัลโหล
อาเจียนอาเจียน
พญานาคห้าเศียรเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่น
ปู่สร้างพญานาคเด้อค่ะ สร้างซอยปู่แหน่เด้อ เอฟ ซี ผู้ใดได้ยินก็ได้ ปู่กูแก้วเนาะค่ะ
หอระฆังนี่ละคือนักกับหอระฆังนี่ละ
หอระฆังก็บ่ทันแล้ว
เนี่ยประมาณ
หอระฆังก็บ่ทันแล้วแม่นบ่ค่ะปู่
มันพอได้แล้วก็ยังประมาณสองแสน มันเบิดอยู่เจ็ดแปดแสนละ
ค่ะ
แปดแสนแล้วเบิด
อ๋อ เหลือส่วนใดค่ะปู่หอระฆังนี่บัดนี้
เหลือส่วนล่างส่วนชั้นล่าง
อ๋อ ช่วงล่าง
อืม อืม
เหลือ เหลือช่วงล่างเด้อค่ะปู่สิสร้างหอระฆัง สร้างแล้วค่ะแต่ว่าอั่นบ่ทันแล้วเนาะ เหลือช่วงล่างปู่ว่า
แม่ แม่
บัดนี้อั่น ปู่อันนั้นปู่กู่แก้วนี่วัดชื่อวัดอิหยังก่อค่ะปู่
วัดสำราญ
วัดสำราญ
แม่นวัดสำราญบ้านดอนสวรรค์
อ๋อ ปู่อยู่อั่น ชื่อวัดชื่อวัดสำราญเด้อค่ะ อยู่บ้านดอนสวรรค์ อยู่อำเภอสว่างอำเภอสว่างแดนดินนี่เนาะค่ะปู่เนาะ
เนี่ย บ่แล้วอยู่อำเภอกูแก้วเนาะ
อ๋อ อยู่อำเภอกู่แก้ว อ๋อ อ๋อ
แม่ ที่ติดกันแล้วจากไปหาอำเภอนี่สองกิโล
จังหวัด จังหวัด จังหวัดอิหยังค่ะปู่
จังหวัดอุดร
อ๋อ มันอยู่เขตอุดรแล้ว อันเนี้ย
เขตกุมภาวะกับหนองหานนี่นะ
ค่ะ
ที่ว่างกลาง
อยู่อยู่ฝั่งทั้งพุ่นแล้วเนาะอยู่แดนกันระหว่างอำเภอสว่างแดนดินเนาะค่ะ ปู่เนาะ
แม่นแม่น
ค่ะ ปู่ก็ฝันดีเนาะค่ะบัด
ที่
ปู่ก็ฝันดีเนาะค่ะซอยปู่แหน่เด้อ เอฟ ซี ผู้ใดมีโชคมีลาภมีหมานกับปู่
เออจอยแม่ แม่นแม่น
ค่ะ เดี๋ยวสิอั่น ลงเบอร์ให้ทีหลังเด้อค่ะ ปู่เด้อเบอร์เบอร์อันนั้นให้งวดนี้มันเข้าก่อนเนาะปู่เนาะ
เออ เออให้มันเข้าก็ทางญาติโยมมีกำลังกำลังใจก่อนเป็นยังไงก็ได้
ค่ะ
ขอให้ มันดันขอให้เขาภาวนาขอให้เขาช่วย ญาติโยมมี
ค่ะ
ตัวมีลาภนำเพิ่นก็สิมีประจบปัจจัยส่งมาช่วยสร้างละ
ค่ะ ก็
เราเอาบุญอยู่กับปากอธิษฐานอยู่จังวะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่างวดนี้คันได้โชคได้ลาภจั่งใดก็ เอฟ ซี ของโจพารวย ก็
อืม
ซอยสร้างแหน่เด้อค่ะ ปู่พญานาคห้าเศียร ปู่เพิ่นกำลังสร้างบ่ทันแล้วค่ะ เศียรก็บ่ทันได้ใส่เนาะค่ะเนาะ อ่าวัดละอ่าหอระฆัง ก็สร้างแล้วก็เหลือส่วนล่างเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวว่า
กำลัง
ค่ะ ปู่ส่งภาพมาให้แหน่เด้อสิได้เอาลงอัน อันนี้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่ง
อ่า
ภาพของอ่าการสร้างแต่ละอย่างอะค่ะ สิได้เอาลงให้อ่า เอฟ ซี เบิ่งคันแม่นเพิ่นมีโชคมีลาภ
อันนี้ มีไล่เลยเนาะมีไล่เข้ามาแล้วแม่นบ่
มีค่ะ มีล่ะค่ะ ปู่
จะไปตรงไหน
โจโจอะค่ะ ปู่
อ่า
ค่ะ ก็เลยว่าอันนี้มันได้ ห้องห้องก็ได้ได้สิบนาทีห้องเพิ่งก็ได้สิบนาทีแล้วล่ะปู่ ปู่อวยพรให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภแหน่ค่ะ ปู่
เออขอให้ดลบันดาลญาติโยมเอ้ยเจ้าที่เจ้าทางไปเด้อ แต่ขอให้ญาติโยมมีสุขมีลาภทุกคนเด้อได้ไป ได้เบิ่ง ต้องไม่อยากแปดแปดพารวยบ่
โจ โจพารวยค่ะ ปู่
โยพารวยเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นทำติดตาม มีหลายผู้หลายคนนี่ดอกคำว่า เขาเบิ่งปู่กู่แก้วเขาเจ้าเขาเบิ่งอยู่ตลอดคำว่าเฮาอัน อันนั้นนะคำเฮาทายดีนะ
ค่ะ
พอมีหลายคนเพราะว่าหูหลาย ผู้หลายคนอยู่ดอกไปเจ้าได้อันนั้นอยู่โยมก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เจ้านับถืออยู่ แต่ว่าเฮาอัน ก็นะ เจ้าอยากช่วยอยู่ดอกแต่ว่ามันมันพลาดมาสองสามงวดนี่มันลด เจ้าก็อ่อนแห้งที่กัน
ค่ะ <laughs> แต่ว่า
เออขอมีโชคมีลาภไปดูทุกคนหลานโยมเอ้ยช่วยปู่แน่ เมตตาปู่แน่ช่วยปู่สร้างแน่ เออ เป็นยังไงก็ได้ ขอโมทนาขอแผ่ปัจจุปัจจัยแผ่ เรื่องจิตตจิตใจ จิตใจใจบุญนั่นแหละ สวยแน่สวยปูแน่
ค่ะ
ไอ้แต่ละเออ
ค่ะ ปู่ก็อวยพรให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภมีหมานสู่ผู้สู่คนเนาะ ก็
เออตอนนี้ตัวเป็น
อยากให้เอฟซี ค่ะ ผู้ใดมีโชคแน่
คนอยู่ที่สุดเบอร์
ค่ะ ซอยสร้างซอยแปลงเนาะปู่เนาะน้ำวัดน้ำบ้านเนาะค่ะปู่
แม่
ก็ท่านโจพารวยก็สิกราบนมัสการปู่กันเด้อ
เออขอเจริญพรอยู่ดีเปลี่ยนสุขขอ
ค่ะ
มีโชคมีลาภแล้วอาสมพรปากเด้อ
ค่ะ จ้ากราบนมัสการค่ะปู่มีโชคมีลาภก็สิซอยปู่อยู่ งวดนี้
อ่า
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณปู่หลายๆค่ะสวัสดีค่ะปู่ค่ะ ค่ะ ปู่กู่แก้วเนาะค่ะ ก็กำลังสร้างเนาะค่ะกำลังสร้าง เอ่อพญานาคห้าเศียรค่ะบ่ทันแล้วดอก แต่ว่าปู่ก็บ่ทันได้ส่งภาพมาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ โจพารวยก็เลยเอาตัวเลขตัวเบอร์ของปู่มาให้เบิ่งของงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกหกนี่เด้อค่ะ คันแม่น แต่ว่างวดที่แล้วปู่บ่เข้าเด้อค่ะแต่งวดก่อนนั่นปู่เข้าค่ะ งวดก่อนน่ะปู่เข้าศูนย์สามค่ะ งวดที่แล้วบ่เข้าอ่ะงวดนี้ปู่มั่นใจ เพราะว่ามีคน เว้าคนบอกบอกปู่ว่าสิให้ตั้งแต่งวดนี้ จนถึง งวด ที่ใดไอ ถึงฮอดสามสิบเอ็ดธันวาค่ะ ของสิ้นปีนี้เด้อค่ะเด้อ โจพารวยค่ะ ขออวยพรให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภมีหมานกันสุผู้สุคนเด้อถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อค่ะ เป็นกำลังใจ จะได้หาตัวเลขตัวดีๆมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนแล้วค่ะเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ